สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะพี่ญ่าจะพามาทำเห็ดนะคะ พามาทำเชื้อเห็ดนะคะทุกคนแล้วเอาไปโรยที่หน้าบ้านกันนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ญ่าก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเห็ดที่พี่ญ่าได้มา จริงๆแล้วเขาก็กินได้นะคะทุกคน เนี่ยดูดอกเขาค่ะ ดูดอกเขา จริงๆแล้วเขาก็กินได้แหละ เอาไปทอด เพราะขาเขาแข็งปักเลยค่ะทุกคน ขาเขาแข็งปักเลย คือกินได้ค่ะ แต่ว่าพี่ญ่าจะไม่กินนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะ มันก็ทอดอะนะ เอามาทอดได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ญ่าวันนี้พี่ญ่าไม่มีโปรแกรมที่จะทำเห็ดกินนะคะ แต่พี่ญ่าจะเอามาทำเชื้อแทนค่ะทุกคน เพราะว่าคายูแฮนเนี่ยค่ะ คือถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย คือเขาจะอร่อยมากค่ะ เขาจะกรุบและกรอบมาก โดยเฉพาะคายูแฮนที่มันหัวสีดำนะคะทุกคน พี่ญ่าชอบค่ะ แต่ความหวานจะสู้คายูแฮนสีขาวไม่ได้นะ สีขาวจะหวานกว่า แต่ตัวนี้จะทอดแล้วจะกรอบจะอร่อยมากมากๆเลยค่ะทุกคน แต่พี่ญ่าวันนี้พี่ญ่าจะไม่กินค่ะทุกคน พี่ญ่าจะเอามาทำเชื้อทั้งหมดเลยจ้า เนาะ เดี๋ยวพี่ญ่าจะทำเชื้อเห็ดให้ดูนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเห็ดที่พี่ญ่าเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะทุกคน แต่ยังไม่ได้ทำ อันนี้คือ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ก็คือโคลเมเนอร์ สวามเพิ่มนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือคันโยแฮนอีกดอกหนึ่งจ้าทุกคน มีแมลงติดมาด้วย ไม่เป็นไร พวกนี้ที่คือโรลเมนสวามนะคะทุกคน ก็หรือว่าเห็ดเกลือนั่นเองค่ะ ถ้าจะกินก็คือกินได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าเนี่ยอย่างดอกเล็กๆเนี้ยอร่อยมาก ฝรั่งชอบค่ะ ตัวนี้ทำซอสก็อร่อย หรือว่าเอามาทอดก็อร่อยค่ะทุกคน แต่คนไทยเราจะเอามาหมก หรือว่าเอามานึ่งจิ้มแจ่วก็อร่อยค่ะทุกคน เราก็ลอกออก ลอกหัวเขาออกแบบนี้ พี่ญ่าเคยทำให้ดูแล้วนะ เนี่ยลอกออกอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเขาจะขาว เนื้อเขาจะขาวอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน อร่อย อร่อยกว่าเห็ดไอ้นั่นบ้านเราอ่ะ เห็ดละโงกบ้านเราค่ะ ตัวนี้อร่อยกว่านะคะทุกคน นั่นแหละ นี่ดอก เนี่ยค่ะ เวลาลอกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ญ่าจะลอกให้ดู เนี่ยค่ะ เขาจะขาวทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เขาจะขาวแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลอกเขาออกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ทางเยอรมันเขาไม่ลอกนะคะทุกคน เขาจะขูดออกเลยค่ะ เขาจะขูดเอาเกลือเขาออกตัวเนี้ย นั่นแหละ ก็เดี๋ยวพี่ญ่าจะ วันนี้ก็มีเห็ดหลายอย่างนะ เดี๋ยวจะทำเชื้อให้ดูนะจ้าทุกคนนะ มาค่ะทุกคนมาทำเชื้อเห็ดกับพี่ญ่าค่ะ ก็พี่ญ่าก็จะทำแบบบ้านๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือเอาใส่ไปบ้างแล้วค่ะ ส่วนถังเล็กตัวนี้นะคะพี่ญ่าก็จะใส่น้ำประมาณนี้ เสร็จปุ๊บพี่ญ่าก็จะเทเห็ดลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็น Rotmännersvamp หรือว่าเห็ดเกลือนะคะ ทุกคนพี่ญ่าก็จะเอาลงไปแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ทั้งหมดในถุงนี้ก็คือเป็น ส่วนมากจะเป็นเห็ดเกลือนะคะ ทุกคนพี่ญ่าก็จะเอาใส่ทั้งหมดเลยค่ะ เอาใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งหรือคาโยแฮนนั่นเองค่ะ พี่ญ่าก็เอาเขาใส่เหมือนกันค่ะทุกคน เราทำเชื้อเห็ดเนาะทำแบบวิธีบ้านๆของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็บี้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 เขาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน คราวที่แล้วพี่ญ่าก็ทำให้ดูไปแล้วรอบนึงนะคะ ทุกคน คราวนี้พี่ญ่าก็ทำให้ดูอีกรอบนึงค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือบี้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 เขา บี้บี้เขาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นเห็ดใหม่ๆที่เราเก็บมาใหม่ๆแบบนี้ทุกคน เขาจะบี้ง่ายมากค่ะ ถ้าเป็นเราเก็บมาแล้วเอามาค้างคืนไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เขาจะบี้ยากค่ะ เพราะว่าเขาจะเหนียว มีส่วนหนึ่งที่พี่เก็บมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคน ถ้าดอกไหนที่เหนียวเหนียวนั่นน่ะใช่เลยของเมื่อวาน ถ้าอันไหนที่แบบกุ๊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 บหรือว่าแบบว่าบี้ง่ายอย่างเงี้ยคือของวันนี้จ้า นี่แหละทุกคนพี่ญ่าก็จะทำอย่างนี้เลย นี่ง่ายๆบ้านๆของเรา อันนี้คือเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดค้านโยแฮนไม่ใช่เห็ดตับเต่าสิ อันนี้เป็นค้านโยแฮนค้านโยแฮนที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อะนะคะ หัวเขาก็จะเป็นสีดำค่ะทุกคน ดอกเขาถ้าสังเกตนะ ดอกเขาจะใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จริงๆ นั่นแหละ พี่ญ่าก็จะบี้บี้ให้สปอร์ของเห็ดอ่ะมันลงไปในน้ำเนาะทุกคน แต่พี่ญ่าไม่มีตัวเร่งหัวเชื้อนู่นนี่นั่นนะคะ พี่ญ่าก็จะทำแบบบ้านๆแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคน ทำแบบบ้านๆของเราเหมือนเดิมเลยจ้ะ เหมือนที่พี่ญ่าเคยทำให้ดูนั่นแหละจ้า ทุกคนดูดอกนี้จ้ะ <laughs> ใหญ่เนาะ <laughs> นี่ บี้ลงไปเลยค่ะ โอ้ ถ้ามีหัวเชื้อนะ เขาจะใยเขาจะออกเต็มเลยนะคะ ทุกคนจะออกเร็ว แต่นี่พี่ญ่าก็ทำแบบง่ายๆเนาะ ดีนะพี่ญ่าไม่เอาไปโรยเลยอ่ะแค่เอาบี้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 แล้วก็ไปโรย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 ไว้ใต้ต้นไม้ <laughs> เหมือนที่น้องมีน้องคนหนึ่งเขาก็ทำแบบว่า <laughs> แค่บี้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 แล้วไปโรยเลยไม่ต้องมาแช่นงแช่น้ำเหมือนพี่ญ่าแต่พี่ญ่าก็คือจะทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้เชื้อของเขามันละลายในน้ำอะค่ะทุกคนอยากให้มันกระจายอ่ะพูดง่ายๆอยากให้เชื้อมันกระจาย นั่นแหละ ใส่ลงไปเนาะ เราเอามาแล้วเราก็ทำให้หมดเลย อันนี้พี่ยาก็จะใส่ทั้งถุงเลยก็แล้วกันนะคะ ใส่ไปทั้งถุงอย่างนี้เลย มันจะได้มีเห็ดเยอะๆเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่เลย ผสมผสมปนเปกันไปเลย เห็ดอะไรก็ไม่เป็นไร ก็เขาใส่ลงไป นั่นแหละ ก็บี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 เขาเนาะ แล้วพี่ยาก็จะเอาไว้คืนนึงนะจ้ะ พรุ่งนี้ถึงจะเอาไปราดจ้ะ พรุ่งนี้ไม่รู้พี่ย่าจะมีเวลาหรือเปล่านะ เพราะว่า พรุ่งนี้พี่ย่าจะไปทำงานแล้วเสร็จแล้วพี่ย่าก็จะแวะหาหมอนิดนึงค่ะ คน ที่นี่โคโรนาก็ตรวจฟรีนะคะทุกคน ตรวจฟรีไม่ต้องเสียตังค์จ้ะ คือเขาเรียกว่าเราสามารถจองเวลาได้ในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะทุกคน แค่บอกเลขที่บัตรประชาชนของเราแล้วก็จองเวลา เขาจะบอกเลยว่าวันไหนว่างไม่ว่าง เธอจะเอาเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เขาให้ไปตรวจกันนะคะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กก็ไปตรวจได้ก็ดีนะพี่ยาว่า ไปตรวจเลยค่ะ ตรวจฟรีที่นี่ตรวจฟรีทุกอย่างฟรี ไปเถอะค่ะ มันเป็นผลดีต่อคุณและครอบครัวของคุณ ไปโลด พี่ยาไปมาแล้วนะคะ 2 ครั้งก็พี่ยาก็ไม่มีปัญหาค่ะ คือเราสุขภาพแข็งแรงอะเนาะ เราก็ไม่มีปัญหาตรงจุดนั้น แต่ก็ไปตรวจไว้ก็ดีค่ะทุกคน สุขภาพของเราเนาะ ดูแลรักษาหน่อยก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวพี่ยาก็จะเอาเข้าไว้คืนหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะทุกคน นี่อย่างที่เห็นเนาะ พี่ยาก็จะเอาเขามาเก็บ พรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเห็ดที่วันนี้พี่ย่าได้มาแล้ว โอ้ อันนี้สวยอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก มันลงมานี่แล้วเนาะ ก็เอามาทำเชื้อซะให้หมดเลย ที่พี่ย่าทำไว้เมื่อวานดูสิคะ เขาเริ่มเนี่ย อุ้ย เชื้อเขากระจายเร็วทุกคน เห็ดผึ้งอ่ะ เชื้อเขากระจายเร็ว โอ้ โอ้โห กระจายเร็วมากเลยทุกคน ปีหน้าเนี่ย พี่ย่าว่านะ พี่ย่าไม่ต้องไปหาเก็บเห็ดข้างนอกแล้ว เห็ดที่บ้านนี่แหละ อุ้ย เชื้อกระจายเร็วมากค่ะทุกคน ดูดิคะ สีสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเห็ดผึ้งเนาะ ที่พี่ย่าเก็บมาเมื่อวานนี้ไงทุกคน นี่ขาเขาค่ะ ดูดิ โอ้ ว้าว เดี๋ยวพี่ย่าก็จะเอาไปราดรดนะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือมันบานแล้ว อันนี้เห็ดเกลือนะคะ เห็ดเสาะ เห็ด ถ้าเล่มไหนให้สาม เห็ดเกลือเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน เห็ดเกลือ แต่ว่าถ้าใครไม่ใช่มือฉมัง หรือว่าดูเห็ดไม่เป็น ใครที่ไม่ได้ไปเข้า kursus ของเห็ดนะคะ ก็พี่ญ่าไม่แนะนำให้เก็บ เพราะว่าคุณอาจจะพลาดได้ เพราะว่ามันมีเห็ดที่เหมือนกันอยู่หลายตัวค่ะทุกคน แต่พี่ญ่าก็สอนให้ดูไว้ในคลิปแล้วนะคะทุกคน ไปไล่ดูในคลิปของพี่ญ่านะคะ พี่ญ่ามีสอนเอาไว้แบบละเอียดยิบเลยค่ะทุกคน แล้วมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าตัวนี้กินได้ตัวนี้กินไม่ได้นะ ไปไล่ดูนะคะ คลิปล่าสุดที่พี่ญ่าทำไว้เนี่ย พี่ญ่าก็สอน คือสอนมา 3-4 คลิปแล้วค่ะทุกคน สอนให้ดูเห็ดอะนะ ทำไมพี่ญ่าถึงรู้ว่าเห็ดนั้นกินได้เห็ดนี้กินไม่ได้ เพราะว่าพี่ญ่าไปเข้า kursus นั่นเอง Kursus ก็คือเป็นการ คือจะมีเจ้าหน้าที่เขามาสอนอะนะคะ ทุกคน เขาก็มาสอนแต่เราต้องเสียตังค์เองนะ เราต้องเสียตังค์เองประมาณ 600 โครนค่ะทุกคน แล้วก็ได้เข้าป่า 8 ครั้งค่ะ เขาก็จะพาเข้าป่าไปแนะนำให้รู้จักเห็ดนู่นเห็ดนี่เห็ดนั่น ประมาณนี้ค่ะทุกคน ไปเถอะ ใครที่รักการเก็บเห็ดชอบการเก็บเห็ดอะไปเรียนไม่เสียหลายค่ะทุกคน ไปเรียนเถอะแล้วคุณจะได้ความรู้มากมายก่ายกองค่ะ คือจะได้อะไรมากกว่าที่คิดจ้ะทุกคน ไป ทีนี้เราเอาไปราดรดกันนะจ๊ะ ไป ไปด้วยกันเลยจ้า ไปค่ะทุกคน ไปที่สวนเราเลย อันนี้พ่อบ้านเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จอะนะทุกคน แต่พี่ญ่าจะไม่เดินไปตรงโรงรถตรงนู้นนะคะ ตรงใต้ต้นดอกไลแลกตรงนู้นพี่ญ่าจะไม่เดินไป ตรงนี้พี่ญ่าก็จะไม่ไปราดรดเขา เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาทำสวนนะคะ เขาจะมาลงกุหลาบให้พี่ญ่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นพี่ญ่าจะไม่ลงตรงนี้ แต่พี่ญ่าจะเอามาลงตรงนี้แทนค่ะทุกคน ไป เอาไปราดรดกันค่ะ พี่ญ่าก็จะไว้ตรงนี้นิดนึง โอ้ เดี๋ยวเอามาราดรดตรงนี้ดีกว่าเพื่อนๆ ตรงนี้ดีกว่าเพื่อนๆ เพราะว่าพ่อบ้านบอกว่าให้เอามารดตรงนี้ก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่ญ่าก็จะเทจวดตรงนี้เลยนะทุกคน นี่เลยนะ แล้วก็ส่วนที่เหลือพี่ญ่าก็จะเอามาราดกอนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ นะ ราดลงเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูข้างใต้เนี่ยค่ะ เห็นไหม นั่นนะคะ นี่ให้เขาอยู่นี่ ก็เกิดแถวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นปุ๋ยไปในตัวด้วยจ้ะ เดี๋ยวเหลืออีกถังหนึ่งจ้าทุกคน เราไปเอาอีกถังหนึ่งมาใส่ นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่ญ่าขออนุญาตยกถังไปเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีจ้ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันตรงที่พี่ญ่าราดรดเอาไว้นะคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ พี่ญ่าราดรดไว้ตรงนี้กอหนึ่งนะคะ พี่ญ่าก็จะเติมน้ำเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้สงสัยพี่ญ่ารดเยอะเกินไป น่าเกลียดเชียว ทำให้เขากระจายกระจายนิดนึง เขาเหม็นนะคะทุกคน เห็ดเขาจะเหม็นค่ะ โอ้ เกือบลื่น แล้วพี่ญ่าก็ใส่ไว้ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมทุกคน แล้วก็มีมุมนู้นจ้ะ มุมนู้น นั่นแหละทุกคน ก็มาดูกันปีหน้าเนาะ เราก็ถือว่าเราได้ราดรดเอาไว้แล้ว แต่ตรงนี้พี่ญ่ารดไว้น่าเกลียดมากเลยทุกคน ดูดิ เหลืองเอ้อเฮ้อเลย เนี่ย โอ๊ย ตายตาย เหลืองเอ้อเฮ้อเลย เอาซ่อน ซ่อน ซ่อนไปหน่อย เขาเหม็นนะทุกคน เห็ดอะ เนี่ย พรุ่งนี้อากาศจะหนาว เพราะว่าเข้าฤดูใบไม้ร่วงเต็มตัวแล้ว วันนี้จะร้อนวันสุดท้าย นั่นแหละ นั่นแหละทุกคน พี่ญ่าก็เอามาทำให้ดูเนาะ เอาไว้เรารอลุ้นกันปีหน้าว่า เราจะได้กินเห็ดที่บ้านไหมนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็วิดีโอนี้ไว้แค่นี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ญ่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนคะ ก็ยังไงก็ติดตามซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปนะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ มีความสุขสนุกสดใสในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ